ลาบที่อร่อยต้องเป็นลาบที่ทำจานต่อจานนี่แหละ
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
น้ำหน่อยหนึ่ง
โอ้
ลาบหมูคั่ว
ใส่ผ้าคีริ้วเข้าไปนะครับนี่ลาบควายดิบนะ
อร่อยฉ่ำๆ
รักแล้วคุณแม่ครับ
จานใหญ่มาก
ครับ
เครื่องในล้น
สวัสดีบรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยามสายในวันนี้ก็จะมาหาของกินกันนะครับ โอ้โหน่าจะมีของเด็ดแน่นอนมาทักทายเหล่าสาวงามหน่อย สวัสดีครับครัวครัว
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องจีนี่คุณนุกเอี้ยงนะครับ
เจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านร้านลาบกศน
ใช่
เพราะอย่างถึงห้องลาบกศนเนาะ
ตรงข้ามกศนค่ะ
อ๋อตรงข้ามกศน
อ๋อ ตรงข้ามวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน
ใช่ ไรชุมชน
ครับ
กศนนี่เองก็เลยฮ้องว่า
ร้านลาบกศน
อ่า
ครับแล้วปกติน้องจีนี่มากินที่นี่บ่อยไหมครับเนี่ย
บ่อยค่ะมาทานบ่อย
ทานบ่อย
อร่อยค่ะ
โอ้แนะนำมาเลยใช่ไหมครับ
แนะนำค่ะ
ลองดูต้องลองนะร้านก็จะแนวบ้านๆนะพวกพี่ชอบประมาณนี้เลย
ใช่
สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีครับคุณแม่ครับนี่โอ้โห
สวัสดีค่ะ คุณแม่อย่างเจ้านี่
ขอบคุณค่ะ เหนียวค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังคะ
ชื่อหมวยคำค่ะ
ชื่อหมวยครับคนไต้เนาะ
แม่หมวยคำ
ค่ะ
คนไต้อ้อ
โอ้โ
ได้ค่ะ
เปิดเปิดได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ห
หยุดไล่เปลี่ยนปีแล้วค่ะ
แปดปี
โอ้แปดปีการันต
สุดยอดเลยีอะ
โอ้ส้มตำก็อร่อยนะคะ
อ๋อส้มตำก็อร่อย
แปดปีแล้ว
ปีแล้ว
นี่มีไส้ย่าง
อะไรบ้างคะแกงอะไรบ้างนี่
หมูสามชั้น หอมๆเลยเนาะ
อื
ครับ
ม
น้องจินี่เป็นร้านประจำเราก็ต้อง
มา
มีตามมาก
จัดอ๋อมีเมนูนี่
ค่ะ
อ่ะดูเมนูหน่อยครับ ลาบ
ลาบหมูส้มตำ
ส้มตำ ซ่า
ซ่า
ครับ
ย่างรวม
ย่างลมต้มขมต้มแซ่
อ่อมต้มโคมต้มแซ่บ
บ
ครับอืม
ต้มแซ่บหมูมีก่อน
ต้มแซ่บหมูมีค่ะ
โอ
โอ้
ยเอาลาบหมูคั่วหนึ่งพี่ได้ละเมนูพี่ต้มแซ่บหมูหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เอา
<laughs>
ลาบเนื้อค่ะ
ร้านปิดวันไหนบ้างครับนี่
ไม่ปิดค่ะขายทุกวันค่ะขายทุกวันเลย
ขายทุกวันเลย
วันพ่อ
ค่ะ
โอ้คุณแม่ขันขยันมากเลย
แม่ค้าขยันมาก
ถ้าไม่มีธุระขายทุกวันค่ะส่วนมากแต่หยุดอ่าปีใหม่สงกรานต์วันสอง
โอ้โห โห
อ๋อ
วันค่ะ
จะหยุดทุก
บางบางปีบางครั้งก็ไม่หยุดค่ะ
ๆวันสำคัญแต่ส่วนใหญ่จะเปิดทุกวัน
ค่ะถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไม่หยุดถ้าไปเที่ยวที่อื่นก็หยุด
โอ้ถ้า ตอนเที่ยงนี่โอ้คนเยอะมาก
ครับอ๋อจัดไป
จัดไปจ้า
แสดงว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วเราต้องรีบจัดนะ
ถ้าในวันหยุดถ้าแต่ไม่
สามชั้นย่าง
ค่ะสามจานอย่างเดียวไม่รวมอย่างอื่นเนาะ
เจ้า จะ
ครับ
มารวมเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูสเต็ปการทำอาหารคุณแม่หน่อยนะครับคุณแม่หมวยคำ
สูตรคนใต้กับคนเมืองนี่
คนเมืองค่ะ
คนเมือง
อ๋อเป็นคนเมืองเลยครับ
ก่อนเมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยเพื่อนค่ะ
สูตรคนเมือง เมื่อก่อนเคยอยู่กับคนเมืองก็เลยได้
ค่
อ๋อ
สูตรลาบม
ะ
อ๋อครูภาครักจำ
า อ่า อ่า
นะก็เลยได้สูตรมาเปิดร้านเอง
ค่ะ ค่ะอยู่กับอ่า
คุณแม่อยู่ร้านคนเดียวเนี่ยเหรอครับเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
โอ้ไหวไหมครับ
ทำเองไหวก่อน
ก็ไว้ทำเอง
ไหวอยู่เนาะ
ไว้อยู่ค่ะ
โอ้โห
อ่าค่ะ
รสมือเราไม่เท่ากัน
เท่านั้นเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
จัดไป
ทำลาบโชว์หน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะอ๋อลาบหมูสุกเนาะ
เจ้า
เอา
ลาบหมูสุกลาบเนื้อดิบนะน้องจินี่ว่าอยากกินอะไร
เอา ลาบลาบลาบเนื้อดิบนี่เหรอ
แดงๆหัวมือมีแดงก็ต้องจัดไปนะ
ค่ะ หมูสุกเนื้อดิบ
นี่บรรยากาศร้านก็จะลูกทุ่งบ้านๆแบบนี้นะครับเราชอบนะครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้อร่อย
ใช่
มาง่ายด้วยปักหมุดถึงเลยนะบ้านแม่นี่ จี พี เอส อ่ะ
ร้านลาบกศนปักหมุดถึงเลยไม่ต้องห่วงว่ามาไม่ถึงนะครับ
เจ้า
หมุดถึงแน่นอน จี พี เอส ไม่หลอกไม่จกตานะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
จัดหลายเมนูเลยมื้อเที่ยงนี้
เดี๋ยว รอดูสเต็ปคนลาบคุณแม่ครับ นี่คุณแม่ใส่ใจรายละเอียดนะครับนี่มี
เกตนะคะ พัน
ห่อทิชชู่ไว้
ทิชชู่เรียบร้อย
นะครับ
ช้อนตักซุปแล้วก็ช้อนกินข้าว
ครับ
นี่ สะอาดสะอาดนะแม่
ครับ สังเกตว่าคุณแม่จะเอาหม้อมาวางไว้ตรง เตาแบบนี้ครับมันก็จะทำให้
ค่ะ
เนื้อหมูไส้จะมีความอุ่นตลอดเวลาเลยนะ
ได้
ขออนุญาตดูสเต็ปของคุณแม่หน่อยนะครับนี่
ลาบหมูสุกก่อนเนาะ
นี่คือคลังความอร่อย
ค่ะ
ครับ
เอาลาบหมูสุกก่อน
มีเลือดมี
คุณแม่จะทำลาบหมูสุกก่อน
วัตถุดิบ อ๋อลาบหมูสุก หมูนี่คือสับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ สับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่เครื่องในเข้าไปนะครับ แล้วก็คุณแม่จะไม่ทำทิ้งไว้นะครับจะปรุงรส
ค่ะ
เป็นจานๆเลยนะครับโอ้แบบนี้คือเด็ดเลยนะเนี่ย
ค่ะ เอาเผ็ดพอดีเนาะ
จ้าเผ็ดพอดีค่ะ
ครับ ใส่พริกลาบออกไปแล้วครับ ลาบที่อร่อยต้องเป็นลาบที่ทำจานต่อจานนี้แหละ
จ้า
ค่ะ
ครับ ตอบโจทย์โอ้โห
ใส่เกลือตัว
ครับ
ค่ะ
ของข้างมาก
แห้งๆเลยนะแม่นะ
ค่ะเดี๋ยวโคค่ะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ไปคั่ว
ถ้าโคแห้งๆถ้ากินดิบเนี่ยเดี๋ยวใส่เลือดลงหน่อยนึงถ้าโคเนี่ยไม่ใส่ค่ะ
เดี๋ยวไปโค่เนาะ อ๋อ แต่ลาบหมูเราขออนุญาตกินสุกแล้วกันเนาะ
สุกค่
ค่ะ
ส่ว
ะ
ค่ะ
นลาบเนื้อเราขอเป็นดิบแล้วกันนะ
ลาบดิบเนาะค่ะ
อือหือนะ
ว้า หัวแม่มือไม่แดงไม่มีแรงเดิน
<laughs> อ๋ออ่ะคั่วแล้ว
ใส่น้ำมันไหมคะนี่น้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะน้ำมันค่ะ
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำน้อยหนึ่ง
ใส่น้ำหน่อยนึงค่ะถ้าไม่ใส่น้ำมันยังมันไม่ค่อยสุกข้างในค่ะ
สุกก็คือต้องกินสุกไปเลย
ค่ะ
อืมสุกนิดนึงก็ดีค่ะ
ค่ะ
หอมมากเลยค่ะต้องมีน้ำนิดนึงเนาะลาบคุณแม่
รอรอให้น้ำ ค่ะรอให้น้ำมันแห้งหน่อยก็ได้ค่ะ
ใส่ผักลาบไปแล้วผักไผ่หอมด่วนนะคะ ว้าว อืม
โอ
น่ากิน้มากค่ะ
ใช่
สาวงามเสิร์ฟ
ใส่ ข้าวหมู
ครับ
มีอะไรโรยอีกจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวโรยกระเทียมเจียวครับเพิ่มความหอมเข้าไปนะ โรยไปละ
หอมมาก
ไปเลยค่ะ
อ่า
ได้แล้วโอ้โห
ลาบหมูคั่ว
น่ากินมากมีน้ำด้วยค่ะฉ่ำ
อ้าว
ใช่
ไป
ๆถ้าใครชอบกิน ข้าวเจ้าค่ะเอา
โอ
จาน้กินเลย อร่อย
<laughs>
อร่อยต่อไปอ่ะส่งต่อ
ต่อไปเมนูอะไรต่อครับคุณแม่ครับ
ค่ะรับเนื้อดิบเนาะ
ลาบเนื้อดิบอันนี้เป็นเนื้อควายเนื้อวัวครับ
ไม่ค่อยค่ะ
เนื้อควายนะ มาคุณแม่
เขาจะลาบอีสาน
ครับคุณแม่ค้นคลังละนี่ ลาบควายคุณแม่นะครับ ใส่เครื่องในเข้าไป นะครับ
โอ้ยข้างในจุดๆเลย
ครับ ใส่ผ้าคีริ้วเข้าไปนะครับ เครื่องในเติม
เลือดอีกนิดนึง
บลัด เติมบลัดเข้าไป
ตัวอย่าง
<laughs> เลือดไงเอาพวกนี้ยังอะไรเนี่ย
บัตร
เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะอ่ะเกลือชูรสนะครับ
อ่ะทออร่อยตรงนี้แหละ
อือหือใส่หลายแซ่บหลาย
ถ้าไม่ชอบก็บอกเอาเผ็ดเท่าดีพอดี
เอาเอาในก็โอเคอยู่เนาะ
แล้วก็พริกลาบเอาสูตรคุณแม่ครับ
พอดี ว้าว
โอ้โห
ลาบ ควายต้องเผ็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าไม่งั้นมันจะ
ค่ะ
ว้าว
แล้วก็เพิ่มดีเข้าไป ดีวัวเอาขี้เพี้ย
อ่าขี้เพี้ยจ้ะ
น้ำเพชรน้ำดีค่ะผสมกันค่ะ
ผสมกัน
อ๋อเพี้ยกับดีผสมกัน
ค่ะ
ว้าย
คลุกคลุกคลุกคุเลคุเล อืม มาแล้วมาแล้ว ต้องโดนนะครับ
หอม ปกติจะเหม็นควายแต่อันนี้กลิ่นไม่มีเลยเจ้า
ครับอืม
เนียนๆเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำลายไหลทะลุจอแล้ว
ว้า
อ่ะลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับ
มาแล้วจ้า อ่า
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
โรย
โรยเพิ่มผักลาบอ่ะ
ต้นหอมผักชี
ผักไผ่หอมด่วน
ผักไผ่หอมดวนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ อ่ะเวลาเสร็จพิธีก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
ลูกค้าเยอะขนาดมาละลูกค้ามาละเอาเราก่อนเนาะ
ครับ อื ม
เราก็จัดเต็มเหลือเกินอ่ะ
ครับ
เหลือต้มแซ่บส้มตำเนาะหมูย่างอีก
ครับ
ไหน
หมดหมด
โอ้โห
เราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
เรียบร้
เสร็จ
อยครับอื
อ่าเชฟ
ม ไปแล้วครับเดี๋ยวที่นี่ครับ
ค่ะโอ้โห
โอ้โห
ลาบ
ควายค่ะ
อันนี้ลาบควายดิบนะ
อร่อยฉ่ำๆ
ครับ โอ้ ต้มแซ่บกระทำ
เราปรุงเสียบก่อนเนาะ
ชามต่อชามแล้วเนาะครับ
ค่ะ
นะครับเสน่ห์ของร้านคุณแม่นะครับจะทำจานต่อจานนะไม่ทำทิ้งไว้นะครับ แซ่บก็ต้มไปเลยโอ้ล้นๆเลย <laughs> เดือดทะลักแล้ว คุณแม่ ทะลักแล้วคุณแม่ครับ
คนไทยช่วยว่ะ
เนี่ย
คนไทยก็วันโลกเนาะ
เสร็จอีกหนึ่งเมนูแล้วครับว้าวไปแล้ว โอ้จริงๆลูกค้าอย่างนี้น่าจะมีลูกน้องสักคนคุณแม่ <laughs> ไหวเนาะ
ไว้อยู่ค่ะไม่มีตังค์จ้างเขา
ครับ
อะไร
โอ้ไม่มีตังค์จ้างเลยนะโอ้ไม่ไม่จริงมากเนี่ยลูกค้ามาเต็มหน้าร้านเนี่ยนะครับ ชิม ย่างนะครับ ร้อนๆนะ
ค่ะ
เรียบร้อยป่ะ กินด้วยกันนะครับ
จ้าขอบคุณครับน้องเปลี่ยนลำลำครับ
ครับ ครับ อ่ะสาวๆได้เวลาจัดเต็ม
โอ้โหส้มตำไปก่อนค่ะเดี๋ยวทำให้ลูกค้าก่อน
ส้มตำไว้ก่อนเราจะมากินสี่เมนูในวันนี้มี ลาบควายดิบ
ลาบ
ลาบหมูคั่ว แล้วก็หมูย่าง
หมูย่าง
ต้มแซ่บ
ก็ต้มแซ่บ
หมู
โอ้โห
เขาทำเป็นถ้วยเลยเนาะ
ไม่ได้ทำทิ้งไว้นี่แหละ
ใช่ค่ะ
จะอร่อย
จานต่อจานอร่อย
จานต่อจานชามต่อชาม นะครับ
จะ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 
ถึงว่าแล้วนะเขาอยู่ได้มาถึงแปดปีก็ไม่ธรรมดานะครับ
แน่น
และอีกอย่างน้องที่นี่ก็เคยมากินแล้วบอกว่าอร่อยนะ
ใช่ การันตี
ครับอ่ะอร่อยภาษาลีซูว่าไงนะครับ
<laughs> จะเมีย
จะ
จาเมีย
อากึเมีย
เมีย
อะคือเมียอ่าอะคือเมีย
อะคือเมีย อืม
โอ้โหสาวๆ
ไม่รอกล้องละ
เป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อย
แบบ
แซ่บเลยใช่ไหม
อืม
อะคือเมียอะคือจาเมียก็ได้ใช่ไหมครับแล้วแต่บางพื้นที่
ได้เยอะมากไม่รู้ว่าจานเท่าไหร่
ถ้าภาษาไทยก็หวานหลีหวานหลีจ้าหวานหลีอ้อ
หวานหวาน
หวานหวานนะพูดได้หลายแบบ
จานใหญ่มาก
ครับ
เครื่องในล้นล้น อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
แซ่บ
เด็ดจริงๆนะ การันตีความอร่อยจากน้องจีนี่ครับ
อืม คุยหลับเมื่อกี้กินแล้วเนาะ
อืมน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
ครับ เติมผักเข้าไป น้องจีนี่ขอดูโอนี่ไงนะเมื่อกี้นี่ถ่ายไม่ทัน
ลูกสาว
นี่กุ้ย
ทางมาผ้า
หัวไม่มีแดง อีกแล้ว กิน
อืมต้องเผ็ด
ปกติ
อืม
น้องกินแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะอันนี้ไม่ใช่เป็นการบังคับกันนะ
อืม
<laughs> น้องกินอย่างนี้อยู่แล้วกินดุกว่า Beerทริปอีกเพราะว่าน้องกินทั้งจุด้วยใช่ไหมครับ จุแล้วก็ลาบดิบนะครับ
กินทุกอย่างค่ะ
ครับ
น้ำจิ้มก็ยังแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
สาวสวยหวานกินได้ทุกอย่างครับ
หมูปิ้งก็อร่อย
ชอบไหนสุดครับ
อืม
อ๋อจีนี่ชอบลาบควายดิบ คุณนี่ยังชอบไหนครับ อ่าลาบหมูคั่ว หมูย่างแล้วก็ต้มแซ่บนะ
ย่างอร่อยมาก ต้องชิมต้มแซ่บ
ต้องชิมต้มแซ่บ
ครับการันตีครับมาตามรอยกันได้นะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับ
ไม่ผิดหวัง
ปักหมุดถึง
ไม่ผิดหวังจริง
ใช่หรือถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรมาได้ครับตามป้าย
อืมแซ่บค่ะ
เป็นไง
อร่อย
สิบสิบสิบเนาะ
เต็มสิบให้สิบ
จะเมีย
สิบสิบ
อากุเมีย
ครับ
เอาเครื่องจำเมีย
คุณแม่หมวยคำบอกว่าเอาอยู่คนเดียวนะ
จาน
บอกว่าไม่มีตังไม่มีตังจ้างลูกน้องแต่เราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เพราะลูกเพราะลูกค้าเยอะมาก
พูดไปเลย
ครับ
ลูกค้าเยอะจริง
ครับ กินกิน
อืม
โอ้โหนะ ครับ
ใส่เกลือนะ ไม่ใส่น้ำปลา
ครับ
นี่ค่ะ ข้าวตองผัดข้าวตอง
อ่ะข้าวตองเนี่ยกินไปครับ
ที่สำคัญสะอาด
ครับ
สะอาดมาก
มาแล้ว
หวานไหม
อร่อยมาก ไม่ขมเกินไปด้วยอร่อย
ครับ เอาคุณยังยานะ <laughs> ไม่ได้คุณยังไปกินสัตว์ใหญ่เสียใจด้วยนะ
อร่อยมาก
ครับ องกระโลงเนาะ
องขาโลงไป
แล้วก็
อุ้ยหัวมือแดงเลย
อุ้ย
ปัดก
โอ้โห
อย่ายอม
ตั้งฝนตั้งฝนตีออกว่าฝนตีกินเตนดู
กิน
เมื่อไรเขาอ่านกันว่านะโอ้เขาต้องพูดวันอย่างนี้ฝนได้อันกันยืดกันเมืองมัน
ลำลำ
กันเลยคนหลบกินโดน
ขมเกินอร่อยมาก
กลมกล่อมมากเลยครับ พริกลาบกินกำลังดี ความขมพอดีเนาะไม่ขมมาก
คนรู้คนแม่ดีเลยทำไมคะนะ
โดนโดนใจครับเอาที่นี่ ลาบควายโดนครับโดนใจ
ขนาด
จริงๆนะ
ครับจริงจังเลยเนาะ
จับสองสิบสิบ
ครับ
ลำตะแต๊นะแม่เนอะ
ครับหวานดีหวานดี
หวานหลีหวานหลี
ถ้าหวานดีก็กินน้ำน้ำอ่ะ ถ้าอร่อยก็กินเยอะ
หวานดีจ้ะหวานดีอ้อ
โอ้
จีนี่มาหยุดยังครับ
นี่
โอ้โห
หมดแน่นอนว่ะ
จีนี่อะไรจะขนาดนั้นนะ
มาข้าวเลย
ครับ
มะขาวค่ะ
คุณนี่ยังก็น้ำลายไหลอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> กินก็ไม่ได้นะ ตอนนี้กำลังแย่งกับน้องจีนี่กินครับไม่ไหวจะเคลียร์กับน้องจีนี่มันอร่อยจริงๆ
หยุดไม่ได้ว่ะฮะลาบหมูเรือวะเนี่ยแปลกนึกทิพย์กับมาแปลกไม่กู้กินนะเนาะ
ครับน้องจีนี่กินได้อร่อยครับแล้วก็รสชาติดีด้วย ข้าวเหนียวตาม
ผมไม่มือ
ลาบหมูเรือได้ไงจ้าวันนี้
ลาบพอชนะเลิศ
กินจริง ไม่มี stand-in นะจ๊ะ
ครับ
ลาบหมูเราก็กินคนเดียว
คำสุดท้ายค่ะเพราะว่าข้าวเราหมดแล้ว
โอ้โห จีนี่กินจริงๆอ่ะอืม
คนงาม คนงามมากหลับ
อืม
ในทิปก่อใช่ย่อยนะวันเนี้ย
ครับ กินเพื่อนน้องจีนี่
ไว้เบทีนี่ต้องมีคู่กิน
ครับ
มัน
ดูดู
ครึ่งจานน่าจะเป็นของหนูคนเดียว
ครับ
อ้าวอยู่ได้ละ
ครับ
หยุดมาได้มีคู่กินนี่ล่ะ คุณแม่บอกว่าอันนี้ชุดใหญ่
ครับ
อ่าต้อง
อ๋อ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบคือได้เยอะมาก
อ่า
ครับ
ต้องมาต้องชวนกันว่าหลายคน
อันเนี้ย แมนแต่ถ้าจะสั่งชุดเล็กก็ได้ใช่ไหมถ้ามาคนเดียวสองคนเนี่ย
อ่าปกติถ้ามาก็ทำต้องขายแบบในทุกอันนั่นดาเซค่ะทุกตลอดเวลา
มันต้องถ่ายตลอด
อ๋อต้องขายเป็นเซต
อืม
แบบเป็นเส้น
ค่ะ
อันนี้แปดสิบ
นี้ตลอด
แปด
ครับ
แต่เต็มเต็มจานเลย
สิบค่ะ
เต็มจานแบบ
นะ
เต็มจานเลย
เมื่อกี้
หกสิบ
หกสิบ
อ่า
ลาบหมู
ครับ
หกสิบหกสิบจ้า
ครับ
อันนี้ขีดละห้าสิบ
อ๋อขีดละห้าสิบ
แล้วแต่อันนี้สั่งกี่ขีดก็ได้
ครับแล้วแต่
ได้
ถ้ามาหนึ่งคนก็ใส่หนึ่งขีดถ้ามากี่หลายคนก็ใส่ประมาณสองขีด
สรุป
อ่าสามร้อย
เบ็ดเสร็จ
ห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงเลยคุณแม่
อิ่มมาก
ครับ ก็ ถือว่าเป็นมื้ออิ่มที่คุ้มค่านะครับรสชาติอร่อย
จวนกันมาสี่ห้าคนคุณเนาะ
ครับ
ถ้ามาคนสองคนไม่ได้กิน
ครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่ฝากร้านหน่อยเนาะลูกค้ามาละ
ครับ
ไปค่ะผักมาอุดอุดหนุนกันหน่อยค่ะร้านลาบหน้ากศนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวมากินกันได้นะคุณแม่เนาะ
มาเที่ยวมากินก็เลยค่ะขอบคุณนะนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่หมวยเงินอ่ะคุณแม่
หมวยคำค่ะ
หมวยคำครับคุณแม่ครับยินดีนำนำค่ะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นการกินลาบในช่วงตอนกลางวันที่ค่อนข้างจะโอ้โหอีแรงลงจริงสำหรับพวกเรา <laughs> อร่อยมากๆเนาะ
อร่อยมากๆค่ะ
หวานหลีอ้อหวานหวานจ้าอ้อหวานหลีจ้า
วาลี <laughs> วาลีจ้า
แล้วก็อะไรนะภาษาลิซู
จะเมียเมีย
จำเมีย
จะเมีย
คือ
ครับ
จะเมีย
จะเมีย
ครับก็ต้อง
ล้ำขนาด
ก็ต้องขอบคุณน้องจินนี่ที่พาผู้พี่มากินที่ร้านลาบของคุณแม่
ร้านลาบกศน
ครับร้านลาบกศน
ของแม่หมวยคำ
ครับมาตามรอยกันได้นะครับนะรับรองไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังแซ่บทุกอย่าง
ใช่
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยนัว
ทำ ทำจานต่อจาน
ใช
ไม่ได้ทำทิ้งไว้นะ
่ ราคาก็ไม่แรงด้วย
ใช่แล้ว
มาหลายๆคน
การันตี
ค่ะมากินหลายๆคน
ครับ ดูโอ้โห
กินคนเดียวไม่อร่อยหรอก
การันตีว่าอร่อยมาก
ครับยังไงต้องขอบคุณน้องจินนี่มากนะคร
ขอบั
บ
ๆค่
คุณจ้า
ขอบคุณคร
ะ
ควักคัว้า
บ
ครอบครัว
ครัวคว้าครัวคว้า
คือโบโม
อ่ะคือโบโม
อะคือโบโม
ครับ